ตอนนี้อุณหภูมิมันจะถึง 450 แล้วนะครับ ถ้ามันเกิน 450 ความจริงมันต้อง 425 น่ะไอการเก็บน้ำส้มควันไม้มันจะได้อุณหภูมิสูงเกิน เดี๋ยวมันจะมีสารก่อมะเร็งหลุดออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะหรี่ให้มันอุณหภูมิคงไว้ที่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับ อันนี้เป็นการทดลองทำเฉยๆเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อผม แต่ว่าผมทำตามทฤษฎี วิธีการหรี่ก็คือ ก็มีช่องหรี่ไง ช่องหรี่ก็หรี่ ช่องหรี่ก็หรี่ คือผมพยายามเลียนแบบอาจารย์ปันครับ ก็คือว่าพอเราหรี่ก็ดูลมดูควัน แต่ความจริงผมดูอุณหภูมิไปแล้วล่ะ คือถ้าเราหรี่เล็กมันความเร็วของลมของควันมันเล็กมันน้อยลงจริงครับ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะ อันนี้เต็มที่นะ พุ่งพวยนะ เห็นไหม เอ๊ะไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นไม่เป็นไร เพราะว่ากล้องผมไม่ได้ตั้งไว้ ผมจะหรี่เข้ามา ดูที่ โอเคไม่ให้มันเร็วแรงเกิน แต่ว่าให้มัน smooth ไหลไปได้ ประมาณนี้นะ โอเค คราวนี้ประสบการณ์บอกผมว่าตอนหรี่เนี่ย จะมาเลื่อนอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่นะ แต่ว่า ผมใช้วิธีการพอกดินแล้วก็เจาะเอานะครับ พอกดินแล้วก็จะเจาะเอา เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือเอาดินเหนียวเนี่ยครับ แปะเลยครับ แปะฉาบนะ ถ้ามีเกียงนะ แปะฉาบลงไปเลยครับ ดินเหนียวผสมน้ำ จริงๆไอ้ท่านที่ดูอยู่ก็เก่งกว่าผมเยอะ ไม่เป็นไร วันนี้ผมอาจจะยังไม่เก่ง ผมทำไปอีกสัก50เตาผมต้องเก่งแน่นอน ในเรื่องหรี่เนี่ยครับ โอเคนะยังเร็วอยู่นะ ผมเหลือไว้ประมาณ1 เซนครับ เหลือประมาณ1 เซน แล้วผมก็โปะพวกนี้ให้หมดเลย แป๊บเดียวมันจะแห้งเพราะว่า แป๊บเดียวแห้ง เพราะว่าไอ้ มันร้อนไง แป๊บเดียวก็แห้งครับมันร้อน โปะหมดเลย อัดเข้าไปเลย ตอนนี้ล่ะดินเหนียวก็ อัดเข้าไปหมดเลย ควันยังพวยพุ่งอยู่นะครับแสดงว่ากระบวนการ ผมไปดูอุณหภูมิดีกว่า470กว่าแล้ว ผมต้องหลีเล็กกว่านี้อีกครับ ผมต้องหลีเล็กกว่านี้อีกสงสัยอันนี้ไม่ work ละต้องใช้มือแล้วครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะลวกมือผม อ่ะไม่ work เลย ต้องใช้มือ แปะลาดละ โอเค เอาเท่านิ้วก้อยเหมือนอาจารย์ปันทำก่อนก็แล้วกันนะครับ เท่านิ้วก้อยก่อนเพราะว่า โอเค เพราะว่ามันมีรูด้านล่างไงรูฟืนไงเห็นไหม แล้วผมก็จะจัดการรูฟืนนี่ซะ นะครับ ข้อดีของเตาแบบขั้นบันไดเนี่ยก็คือว่า ผมย้ายไอ้ตัว ช่องใส่ฟืนไปไว้ด้านล่าง ถูกไหมด้านล่าง เพราะฉะนั้นตอนอุดกลบเนี่ย ใช้วิธีแบบนี้เลย ตักดินถมเลย ไม่ต้องดินเหนียวไม่ต้องเลอะ เนี่ยอัดเลย นอกจากกันลมเข้าแล้วเนี่ย มันยัง กันความร้อนออกจากห้องนี้ด้วย นะครับ เท้าย่ำเลยครับ รับรองแน่นปึ๊ก แน่นปึ๊กแน่นปึ๊ก นะ ก็เหลือแต่ช่องรี คืออัตราลมเท่าไหร่นี่มันดูไม่เป็นไง อยู่เป็นลูกศิษย์อาจารย์กิตติสัก10 ปี 6 ปีคงรู้อ่ะ นะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้รีเท่านิ้วก้อยนะครับ ไปดูอุณหภูมิสิ โอเค440ลดลงเรื่อยๆแสดงว่าไอ้ลมเข้าไอ้ตรงเนี้ยที่ผมอุดเนี่ยลมมันเข้าได้ ผมจะเปิดช่องหลีไว้อีกหน่อย โอเคประมาณนี้ครับ 436 ลดลง 434 ลดลง 32 ลดลง เปิดช่องหลีกหน่อยนึง แสดงว่าที่มัน แรงๆเยอะๆเมื่อกี้เนี่ยลมมันเข้าไปตรงช่องฟืน นะครับ พอผมปิดช่องฟืนปุ๊บอุณหภูมิดิ่งเลย ตัวควันก็ลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวผมเปิดอีกหน่อยนะครับ เปิดช่องหลีกหน่อยนะครับ20 420 421 คงที่แล้วครับคงที่ที่420อุณหภูมิควัน90 91 418ลดลงช้าๆ417โอเค416ลดลงอยู่ เดี๋ยวผมเปิดอีกนิดนึงให้มันคงตัวนะ โอเคครับโอเค เอาละประมาณนี้ ยังลงไปเรื่อยๆ ผมเปิดช่องหลีกหน่อยนึง405 404ดูควันเบาจริงด้วยผมลดควันลงเห็นไหมครับ404 403ยังลดลงอีกขอเปิดอีกหน่อย403 402 403โอเค คงที่แล้วครับ403ครับ อุณหภูมิข้างบนจุดที่292อุณหภูมิควัน86คงที่ที่402โอเคครับ อ้าวลดลงอีกแล้ว401แล้ว400กระพริบที่400 โอเค คือดูอุณหภูมิแล้วมันคงต้องจำไอ้ควันด้วยนะครับที่ออกมา ปริมาณควันที่ออกมาด้วย ไม่รู้ว่าดูจากอัตราหยดของน้ำส้มควันไม้ได้ไหมโอ้คงไม่มาตรฐานนะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับแต่ว่าผมเจอที่คงที่ละ400ผมจะเก็บน้ำส้มควันไม้ที่400แล้วไม่ให้เกิน450เพื่อจะได้น้ำส้มควันไม้ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ช่องหลีตอนนี้ เดี๋ยวผมมาวัดดูนะครับ วัดเพื่อเก็บข้อมูลของผมเองแหละ เราจะใช้ไม่มีสุดยอด สุดยอดสุดยอด ช่องหลีผมอยู่ที่ 7.5 เซน อุณหภูมิผมคงตัวอยู่ที่ อ้าวลดลงไปอีกเป็น10เลย ตายแล้ว393 393 393คงตัว392ตามทฤษฎีก็ให้เก็บที่อุณหภูมิ300ถึง400นะครับ ตอนนี้393คงตัวก็ไม่เลว แต่ว่าอุณหภูมิควันมันอยู่ที่83นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อาจจะยึดทฤษฎีว่าปากปล่องเก็บที่85แล้วเก็บเป็นต้นไปเนี่ยผมว่ามีอุณหภูมิหลายจุดที่มันจะเพิ่มเกินกว่า400นะครับ โอเคลักษณะควันก็ ยังรันไปได้นะครับ392ผมขยับเป็น8เซนก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมหลีที่8เซนนะครับ8เซนติเมตร แล้วก็ อุณหภูมิขึ้นมาที่ 395 396หรี่ที่ 8 เซนเดี๋ยวตอนที่อุณหภูมิ 425 เดี๋ยวผมจะมาปรับลดนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยแต่ว่าคงจะเห็นบรรยากาศนะครับ ถ้ามีเทอร์โมคัปเปิลก็ได้แต่ว่าถ้าดูลมเนี่ยดูควันเนี่ยต้องชำนาญมากเลยอ่ะถึงจะรู้ว่าเอาควันประมาณไหน ถึงจะไม่เกิน 450 นะครับ โอเคคลิปนี้ยาวหน่อยแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับสวัสดีครับ